ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ INBLACKM TERMGAME รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน หมดเวลากับการเติมแบบเก่าไม่ต้องฝากใครเปิดแพ็คอีกต่อไป รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับโอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ก็ทำการพูดถึงแพ็คของ Player of the Week คนหรือว่า POTW นักเตะโดดเด่นประจำสัปดาห์นะครับก็อยู่ในช่วงของการวนแพ็คกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับเรามาดูแล้วกันนะครับว่าในส่วนของการวนแพ็คสัปดาห์นี้นะครับจะมีใครกันบ้างเรามาทำการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับมาเริ่มรับชมกันเลยทุกคน ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้ทำการพูดถึงแพ็คของ Player of the Week คนหรือว่านักเตะ POTW นะครับ ก็อยู่ในช่วงของการวนแพ็คกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับสัปดาห์ล่าสุดหรือว่าสัปดาห์ปัจจุบันนะครับก็มีมาทั้งหมด สอง แพ็คเลยด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นแพ็คของ Star Part หนึ่งนะครับแล้วก็แพ็คของ Part ที่สองนะครับวันนี้ก็จะหมดอายุไปในส่วนของวันพฤหัสเก้าโมงเช้านะครับก็เปิดได้ใครกันเลยบ้างหรือว่ามีใครเหมากันเลยบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับต่อมาเรามาดูสองการคาดการณ์กันบ้างแล้วกันนะครับก็คาดว่าน่าจะมีการวนแพ็คกันเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าฤดูกาลยังไม่เปิดคนหรือว่ายังไม่มีการแข่งขันในส่วนของฟุตบอลลีกนะครับ ก็สำหรับการคาดการณ์ก็มีมาทั้งหมดประมาณนี้เลยนะครับนำทัพโดยคิลิยันเอ็มบัปเป้ทุกคนเลโอเนลเมสซี่ซอนเฮืองมินนะครับคาเซมิโร่ทุกคนฟิลโฟเดนราฟาเอลเลอาบูโน่เฟอร์นันเดสนะครับเจมส์วอร์ดพราวครับทุกคนคริสเตียนโรมิโร่นะครับเฟรานตอเรสโอเลียนโดซิงเซนโกครับทุกคนและต่อมาเป็นส่วนของเซอร์กิโอนะครับ จูเนียร์ฟิปโป้ทุกคนแล้วก็มีไอโตะด้วยนะครับนี่คือการคาดการณ์ของแพ็คที่หนึ่งนะครับที่ว่ากันว่าน่าจะมีการ ถูกนำกลับมาให้เปิดในส่วนของวันพฤหัสนี้นะครับก็สมมติว่าถ้ามาตามนี้จริงๆนะครับคนอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับนักเตะที่น่าสนใจก็คือคนแรกนะครับเป็นในส่วนของอลิซานโดชินเชนโกจากอาร์เซนอลนะครับก็ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบหก เลยนะครับ และต่อมาคือในส่วนของบรูโน่ เฟอร์นันเดสจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เวอร์ชันนี้นะทุกคนมาในส่วนของตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งขวาหรือว่า อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ และต่อมาในส่วนของราฟาเอลเลอาจาก เอ ซี มิลานคนมาตำแหน่งของกองกลางตัวรุกหรือว่า เอ เอ็ม เอฟ นะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เลยนะทุกคน และต่อมาเป็นในส่วนของคาเซมิโร่นะครับมาตำแหน่งของกองกลางตัวรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เลยครับทุกคน และต่อมาเป็นส่วนของตีซอนหรือซอนเฮืองมินนะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบแปด เลยนะครับสำหรับตีซอนเวอร์ชันนี้ และคนต่อมาเป็นในส่วนของฟิลโฟเดนนะครับมาตำแหน่งของวิงแบ็กฝั่งขวาเช่นกันทุกคนค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบแปด เลยนะครับและต่อมาเป็นส่วนของเลโอเนลเมสซี่นะครับก็ใครที่ก่อนหน้านี้นะครับเปิดไม่ได้ก็มารอลุ้นรอบนี้เอาแล้วกันนะครับเพราะว่าค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเก้า เลยนะครับสำหรับเลโอเนลเมสซี่ และปิดท้ายด้วยคิลิยันเอ็มบัปเป้นะครับมาตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าครับทุกคนค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย เลยนะครับสำหรับคิลิยันเอ็มบัปเป้หรือว่าประธานเป้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคน แล้วก็ในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีหรือว่าอีเวนต์ที่มีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับแพ็คของ Player of the Week นะครับก็คือมีทั้งหมด สอง อีเวนต์เลยด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทัวร์อีเวนต์ของสเปนลีกหรือว่าลาลิกาสเปนนะครับวันนี้ก็มีการแจกฟรีเป็นไอเทม change deal การเปิดแพ็คฟรีหนึ่งครั้งนะครับ และต่อมาคือในส่วนของ Challenge Event ของ Legend นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันในส่วนของวันพฤหัสนี้นะครับแล้วก็จะมีการแจกฟรีไอเทม change deal อีกหนึ่งอันเช่นกันนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการคาดการณ์แพ็คของ Player of the Week นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.